เฮ็ดอีหยังอีกวะที่เนี่ยครูยักษ์ เจ้าสิเฮ็ดอีหยังอีก
อ่ะ
เจ้าสิเฮ็ดอีหยังอีก
ไอ้นักกินจังอ่ะ
เห็นแล้วกิน เอา อ่า หมกหนูเต็มหม้ออยู่นี่ พี่หมกหนู
เออหนูหนูละ
เจ้าเจ้า เจ้าว่ากินบ่ เจ้ากินบ่หนู
กิน
ว่ากินอยู่แต่บ้านสิ ทอดใส่กวาผู้สาว
แม่ง
โอ้ ปวดพี่น้องทอดใส่กวาผู้สาวพี่น้องครับใส่กวาซื้อมาเมื่อเช้านี่ อืม เอา มือเอื้อนกสิพาไป อ่าถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง ให้ข้าเจ้า อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรนี่ละ ครูยักษ์กสิได้ เล่นเป็น พระเอก <laughs> คือเล่นมาตลอดพระเอก
เดี๋ยวมาจะกัด
เออเล่นมาตลอดจังไดก็ต้องเป็นพระเอกกันวะ หันว่าเป็นพระเอกนี่ผมมาไทย
แม่ง
การที่ทอดใส่กรอกว่าให้มันแตกนี่ เฮ็ดจังได ต้องพาก่อนบ่
บ่ฝาก
บ่พา พี่น้องครับมืออื่นอย่าลืมไปให้กำลังใจครูยักษ์เด้อเพิ่นสิถ่าย
ใส่ไว้
เอ็ม วี นะครับถ่าย เอ็ม วี เพลง ผู้เฒ่าคอยทางนะครับของนักร้อง นักร้องจำชื่อว่าอะไรละอ่า พรพินถิ่นกูเจ้าหรือยังนี่แหละเป็นนางเอกเก่าของวงจุ๋มจิ๋มนะครับ จุ๋มจิ๋มรุ่งลำเพลินนะครับ แต่ต้องขอขอบคุณน้องนุงเฉลิมพรเพชรอุดร ที่ให้โอกาส อ่า นักแสดงหลายๆคนไปร่วม เล่นร่วมแสดงด้วย ครับ น้องนุง เพิ่นบอกให้อาจารย์คมให้ผมนี่ละ ไป ซอยเขียนบทกำกับ เอ็ม วี ให้แน่ ก็เลย เขียนไปเขียนมากะ บท เอ็ม วี กะ มันก็เหมือนเดียวจักเสียคู่ยักษ์เป็นหยังบัดที่นี่ ผู้ร่วมแสดงกันถึงสายันวันรุ่งครับอ่า สาวมลดี เล่าพี่ดีอาร์ครับแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็อีกหลายๆคน บทบ่ยังคู่ยักษ์บัดที่นี่ผมสิเว้าให้มึงฟัง สงสัยสิได้เรียนเป็นหมาวะ
โอ้ย นี่จะรถเป็นน้าเนาะ
โอ้ เป็นหยังเอาเบิดละว่าจะเป็นเงินมันวะ
แม่ง
เล่นเป็นอะไรเป็นได้หมดอืม หัวมันจะแสบอยู่ตัวละ เอาเฮ็ดกับข้าวสองอย่างสองแนว โอ้คัน คันเฮาบ่ปาดก้อนนี่มัน มันบ่ฟงนี่เฮ็ดจังไดวะมันบ่แตกไหมเจ้าใส่สูตรใดหึเฮ็ดไฟอ่อนๆบ่หึได
แตก แตกอ่อน
โอ้เฮ็ดไฟอ่อนๆโอ้ยพี่น้องครับผู้หยังนี่สุดยอดอีหลีเด้ มันส่ำไหนส่ำหนึ่งในเพิ่นนี่แหม อืม บัดที่นี่ผมสิเว้าให้มึงฟังเด้อ เลขข้างล่างออกสามแปด ออกอายุมึงพอดี มีคนถามผมมาว่า คู่ยักษ์อายุเท่าไรอาจารย์ ถามมาถึงทางเฟซเด้ ถามมาถึงทาง YouTube ก็เลยบอกเขาเจ้าว่าสามสิบแปดพศสองเก้ายังได้ออก สามแปดอีหลีมาดิแม่โอ้ย อุกเด้ ลอตเตอรี่ข่อย อยู่อากลากเลยเอาละ มึงทอดให้กูกินเนี่ยนี่ ทอดให้กูกินน้ำเนี่ยยัง
ฮะ
<laughs> ทอดลอตเตอรี่ให้กูกินน้ำเนี่ย
ฝากก็ได้
<laughs> นะ
วัดทิศทางฟ้าเลย
เออเอาไปตีข้างฝาเลยมั้ยจ่าลึกไปเลย อืม นี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่กัน มีสี่คนมีสายันมีน้องแห้งมีคู่ยักษ์ มีอาจารย์คมนะครับอยู่ร่วมกันสี่คน ผู้หญาผู้ยิ่งผู้ใดมาอยู่น้ำเขาเจ้าก็หนีจากเบิดแล้ว <laughs> เขาเจ้ามีธุระธุลัง คือแม่นคือแม่น เฮาบ่ดีเขาเจ้าเลยหนีบ่ฮึผู้ยักษ์ก็ดีดีอยู่นะห่วยแม่นจังไดตัวนี้
แม่น
โอ้หมอนี่แม่
เอามันก็นี้ก็
เฮาบ่ดีบ่
แม่น
โอ้แสดงว่าเฮาบ่ดีเขาเลยหนีเอา ก็แล้วแต่เขาดอกวะ อืม บ่มีผู้หญิงก็บ่ตายหรอกเนาะผู้ยังเนาะ
แม่น
ไม่มีผู้หญิงก็ไม่ตายครูยักษ์บอกนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ละตอนนี้สิเข้าหกโมงแล้วแต่ว่ามืดเด้ ยามนี้ยามตะวันอ้อมเข้า อ่ามืดเร็ว แจ้งเร็ว แต่ยามดำน้าพัน มืดซ่าแจ้งซ่า
แจ้งฟ้าแล้ว
อืม ตอนนี้กับท่านในหนาวขึ้นยินข่าวว่าพายุสิเข้าว่ะ
แม่น
เออพายุสิเข้าอืมเข้ามือใดบุต้องถามผู้ยาครับเพิ่นฟังข่าวอืม เอาเข้ามือใดกะ จังใดก็จะห้ำข้าเจ้าเถอะเนาะ
อืม
ข้าเจ้าแล้วเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำอยู่ สะฟอนเขาบนทาเด้ อืมเอา เอาพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สำนีพออ่านคลิปหน้ากันแล้วกัน อยู่ดีมีแห้สุขทุกคนกับความเจ็บจะสลายความไข่จะสมี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนหันหน้าเต็มๆมาเบิ่งกันนะโอ้ผู้สิได้เหรียญเป็นหมาพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้าเหรียญซื้อดอกว่าให้เหรียญเราเป็นหมานั่น เสียเหรียญบดีกว่านี้อยู่ดอก เป็นกอง <laughs> เป็นกองยังดีวะ เป็นกองขี่ควายเนาะ